สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดทุกคน มื้อนี้เรามาอยู่ที่โรงหมอเมืองเนาะทุกคน เออหลายคนก็สิสงสัยเนาะว่าเรามาเฮ็ดหยังหั้นนะ โอเคเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไม้หน้าติดบ้าน Channel คือเก่า มื้อนี้เรามาอยู่ โรงหมอเมือง แล้วก็ สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะนำกันเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะทุกคน นี่บรรยากาศอยู่โรงหมอเมืองเรา เป็น เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นโรงหมอโรงหมอเมือง บรรยากาศอ้อมๆมื้อนี้เราพาเมมา ฝากท้องเนาะทุกคนเออ บ่าวใหม่จะได้เป็นพ่อคนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นกำลังเข้าโกดท้องอยู่เนาะ ยังอยู่ในอยู่ยังบ่ได้ออกมา เดี๋ยว ถ้าเพิ่นออกมา ผลโกดเนาะ ตอนนี้ ยังบ่รู้อยู่ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายทุกคนเด้ เดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งนำกันเนาะแล้วก็ยังบ่ได้ มีชื่ออยู่ยังจักสิตั้งชื่ออิหยังเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าโกดอยู่เนาะทุกคน เป็นเวลา แปดเก้าโมงละ พายุก็น่าจะหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นออกมาก่อน โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ได้ใบสั่งโกดแล้ว เดี๋ยวไปโกดเลือด เจ็บบ่ ใช่
เจ็บตั้งปัดแล้วโทษ
นี่หน่อยเดียวหนึ่ง
ลูกค้าที่ไล่
โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราก็ ออกมาจากโรงหมอเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากที่ได้โกดเลือดแล้วก็ได้สักยาแล้วก็แพทย์พยาบาลเพิ่นก็ได้มอบ มอบยามาให้กินเนาะ กะลูกกะแข็งแรงดีเนาะพี่น้องเอ้ยครบทุกอย่างบ่ได้มีอิหยังผิดปกติเนาะปกติทุกอย่างแข็งแรงแล้วก็ทั้งแม่และลูกแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นเป็นเพศหญิงหรือเป็นเพศชายเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาแวะตลาดวันน้ำวงเนาะนี่เนาะพี่น้องตลาดบ้านน้ำวงตามเคยตลาดนัดเป็นตลาดสดตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเพิ่นเปิดเพิ่นเริ่มเปิดตั้งแต่เวลาสิบโมงเป็นต้นไปเนาะนี่ก็มื้อนี้ก็ได้ซื้อดาบจากสติงเนาะแล้วก็มีน้ำมันไปตัดไม้พี่น้องเอ้ยนี่ก็จะเป็นมะม่วงเนาะเกิดมะม่วงเพิ่นสั่งอันในเฟซสร้างมาแต่เซโนพุ่นนะทุกคนเลยมะม่วงยังท่าเมอยู่เมไปเอาเครื่องไปซื้อเครื่องผลไม้กินเนาะหาเงินนำก็จนบ่ทันเนาะทุกคนมีแต่รายจ่ายไปหาตัดไม้เนาะบ่ไม้เดี๋ยวนี้ก็ตัดไม้ติ้วพอได้ตะดาไปเฮ็ดน้ำไม้ติ้วได้กับว่าสิไปเอาฟืนลงเตาได้มื้อนี้นะเดี๋ยวท่าเมียก่อนเนาะได้ยังได้ยังโอ้สายเย็นถ้าตาเนี่ยเดี๋ยวหันมาไหมฮัน
อืม
อยากตานี่
ไปกลับชื่อน้ำหวานดูเลยคือว่าเห็นก็กำลังกิน
มาองุ่น
โหลยังหากะแวะตลาดพี่นะ
ใส่
ซื้ออันซื้อน้ำแวะซื้อน้ำกำลังเบอร์ <laughs> ง่ายอยู่เออกำลังเบอร์อืมไม่ใครอยู่ในที่คือเสียงแอมเอือบอยู่
โอเคทุกคนหลังจากที่เรามาแต่ตลาดแล้วก็เราก็มาพองดินพองดินวัดสิกาไปอย่างเนาะพี่น้องก็พองได้สองร้อยปลายเนาะหากมาแต่ตลาดพองกับพริกไทยเด้อหาสิเล่นเล่นเป็นแถวเลยเนาะพองดินก้ายางพารานะทุกคนก็จะเป็นครั้งแรกครั้งแรกแล้วอะพี่
อืม
หาจับไม่อ้ายเด้ออาชิเลน มารำหรือว่ากบกบเป็น แม่นบ่
เจือตัวลายหันแด ตัวดำบ่ได้ไป
จักเรียนถือบ่ถือ ธงมีแต่ตัวต่ำตัวสูง ที่มันยืนท้ายมันนี่ ตัวนี้สูง แม่ยังบ่มา ยอดทราย
เป็นแต่ตอนเที่ยงมันจังมาฮอด
ยากได้ขั้นตอน ไว้สิตั้งให้มันซื่อๆ ธงก็สิเป็นธงน้อยแบบประมาณ บ่แม่นธงใหญ่ ถือบ่ อยากยิง โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ ร้อยเก้าสิบแปดเนาะนี่ จนยาวสุดเยียดเลย เมื่อย นี่ก็จะเป็นของ พ่ออันดาเนาะ ได้สามได้สี่แถวเพิ่นก็ นี่เนาะโซนเบแล้วก็สิมาเอาในนี้ เอามาซ้ำใส่ ยังบ่เคยเฮ็ดจากเธอพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกของเรา แล้วก็ยังสิขุดอีกสองร่องเนาะ ขุดอีร่องนึงพอดีเป็นสองสี่ร้อย เอาซ้ำใส่เด้อซ้ำเป็นบ่ นี่ก็ คือกรรมกรตัวน้อยของเรา วันละเท่าไรกรรมกรนี่
วันละแสน
<laughs> น่าเห็นว่าเขาความอายเติมเน็ตเข้าวานนี่
อืม
นั่นแหละ บอลี
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งหลังเธอบ่ได้ซื้อ ราคาก็แพงเนาะต้นเบี้ยยางก็ ตัวมันสำเร็จรูปตัวมันที่แบบ เขาต่อตาเฮ็ดหยังเรียบร้อยให้แล้วนะ มาลายบ่พี่
อาเบนกระโตก
มันมีซีนนำมันนะฮะนะ ไปจัดการดู เดี๋ยวลูกอะยังบ่ฮู้อยู่เนาะผลโกดสิเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ ข้ามเบิดแล้วบ่ มันกินเบิดแล้ว โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าไปเรื่องคลิปนี้เจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องบ่าวไมเนาะ เดี๋ยวมื้อต่อมาก็สิไปโคดเบิ่งลูกอีเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า สิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งคลิปหน้า ไป